สวัสดีจ้า วันนี้เดียนอยากกินกระเพราแต่ว่าจะธรรมดาอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้เนาะระดับเจเนี่ยขอเป็นกะเพรารวมมิตรไปเลยค่ะ จัดเต็มแล้วก็ยิ่งใหญ่กันไปเลย ไข่ดาวแบบจุกๆ พร้อมแล้วมาจดสูตรกันค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนการเตรียมกระเทียมและก็พริกกันค่ะ เดียนขอใช้เครื่องปั่นนะทุกคน จัดเต็มแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนาะนำกระเทียมใส่ลงโถปั่นได้เลยนะ ปั่นให้พอหยาบเท่านั้นค่ะ ตามด้วยพริกแดงและก็พริกเขียว ใช้โถเดินได้เลยนะคะทุกคน ปั่นให้พอหยาบเช่นเดียวกันจ้ะ เริ่มผัดกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกที่ปั่นไว้ได้เลยนะ ผัดทั้งสองอย่างให้ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบ้านเลยค่ะ ผัดเชยฉุนมากเวอร์ จากนั้นตามด้วยหมูสับ ผัดให้เข้ากันได้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆให้หมูสุก ตามด้วยปลาหมึก กุ้ง แล้วก็หมูยอ ผัดไปเรื่อยๆให้ทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากับส่วนผสมได้เลยค่ะ เชื่อได้เลยว่าเมนูกะเพราเนี่ยถูกปากคนไทยอย่างเราๆแน่นอน ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ ชอบมากก็ใส่มากตามใจชอบได้เลยนะ แล้วก็จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ราดข้าวไปเลยแม่ แบบแซ่บๆ จัดเต็มฉบับเจ๊หมูจ้า ไข่ดาวสามฟองแบบแน่นๆ พูดละทำทานกับเพื่อนสาวแบบเลิศได้เลยนะ อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความอร่อยกันด้วยนะคะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ